วันนี้จะมารีวิวนี่ครับขนมแถมพวงกุญแจดราก้อนบอลนะครับนี่จะเป็นตัวของอันนี้เลยนะครับนี่ลายกล่องของเขานะครับ ซึ่งลายกล่องเขานะมีหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วไปเลยครับทุกคนนี่ จะเป็นขนมแถมพวงกุญแจลายดราก้อนบอลครับนี่ซึ่งอันนี้พวงกุญแจเขาไม่ได้เป็นสุ่มนะครับ เนี่ยเขาจะมีบอกว่าแต่ละกล่องได้ตัวอะไรนะครับนี่อ่ะอย่างเช่น อันนี้ก็ได้ตัวนี้เขาจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้อยู่นะครับ นี่ครับเขาจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากได้ตัวไหนเราก็หยิบกล่องนั้นมาครับ มาทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับเนี่ยอันนี้อันก่อนที่จะแกะให้ดูก่อนว่า อันนี้นะครับเขาจะมีบอกว่า อันนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับนี่มี13ตัวเลย ใช่13ไหมใช่สิครับทุกคนเนาะมี13ตัวเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับว่าข้างในนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับทุกคนเนาะมา แกะกล่องกันเลย ชึบโอเคมา นี่ครับทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวของขนมกันก่อนเลยครับทุกคนนี่ขนมเขาจะเป็นซองสีเทาๆแบบนี้เราก็แกะมาเลยนี่ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ว้าวนี่จะเป็นลูกกลมๆเนี่ยอ่ะ อร่อย อร่อยเลย หก อร่อยครับทุกคน ครับ กินหมดแล้วนะครับเนี่ย หมดแล้ว ส่วนเหลือที่เหลือคือเป็นเศษนะครับ เนาะ ที่เหลือเป็นเศษนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวของพวงกุญแจกันเลยครับนี่ อ่ะนี่เขาจะมีใส่ซองใสแบบนี้มาให้เราก็ต้องทำการแกะเขาออกมา ทำการแกะเขาออกมานะครับทุกคน ชึบทางไหนอ๋อทางนี้ อ๋อทางนี้เราต้องทำการแกะเขาออกมานะครับ แต่ว่ามันอาจจะแกะยากนิดนึงเพราะว่าตรงพลาสติกที่เขาล็อกไว้เขามีตัว เทปใส่นะครับติดไว้อยู่นะครับทุกคนเนาะนี่ที่จริงตอนออกมามันเป็นขุ่นๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับเพราะมันเป็นฟิล์มแปะฟิล์มแปะอยู่ครับเราต้องทำการแกะฟิล์มนะแต่ว่าวิธีการแกะมันอาจจะยากนิดนึงเนาะ มันยากนิดนึงนะครับโอเคครับนี่ครับตอนลอกฟิล์มนี่มันเป็นฟิล์มนะครับทุกคนนี่ ตอนแรกมันใสๆไม่ต้องตกใจนะเพราะตอนแรกมันเป็นขุ่นๆเพื่อไม่ให้มัน เป็นรอยนะครับเขาเลยต้องแปะติ๊กเกอร์ขุ่นๆไว้ให้นะครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคน ตอนแกะ ตอนแกะฟิล์มนะทุกคนโอ้โหแบบคือแบบสวยมากเลยอะเท่มากเลยอะทุกคนเนี่ยซึ่งฟิล์มซื้อมาลองดูแล้วสองอันนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับทุกคนเนาะคือแบบสวยทุกแบบเลยอะทุกคนครับเนี่ย คือถือว่าสวยนะสวยทุกแบบเลยอะทุกคนคือแบบ เท่มากอะเท่ก็เท่สวยก็สวยอะทุกคนเพราะว่านี่ เฮ้ย